สุขสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ มื้อ ทำสิเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะก็คืออันบุญปล่อยปลาก็คือมีน้องสะร่วมอยู่พู้จังหุงพุ่นล่ะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลงไปพุ่นแกงปลาแดกบ่ ก็สิพาพี่พาน้องลงไปทางพุ่นล่ะแต่ว่าก่อนสิลงไปก็คือว่าแหละคนเฮานี่กองทัพนี่มันต้องเดินด้วยท้องเนาะพี่น้องเนาะต้องมีอาหารการกิน ทางชาวบ้านบ้านนาลามนี่ก็ได้เตรียมอาหารการกินก็คือสิมีหยังก็จะไปเบิ่งนํกันไปพี่น้อง นี่พี่น้องนี่สาวครัว เฮ็ดลาบปลาบ่นี่
โดยครัวข้าวครัวใส่หลับปลา
ฮะ ขอครัวเขาครัวเฮ็ดลาบปลา
สังฆทานแกงปลาแดก
สังสังฆทานแกงปลาแดกเนาะ
โดย
ก็สิเฮ็ดบุญปล่อยปลาว่าซั่นเถาะ พี่น้องเนาะพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญ
ครัวข้าวครัวครัวหมักพริก
ครัวมักพริกโคครัวไว้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางเบื้องนี้ก็สิมีมีหยังนี่
ฮุบ ฮุบตีน
หน่อไม้หน่อไม้
นึกว่า
ฮุบตีนสินนะเด้อ
ผมจริงๆเนาะมันสิอยากนะ
หน่อไม้ดอกแค่ลำกระพุก
โอ้มีหน่อไม้ดอกแค่เตรียมไว้เนาะ
ผู้ ผู้ครัวหมักพริกนะฮุบตีนสินนะ
นี่พี่น้องเพิ่นเตรียมไว้เพิ่นก็ ชาวบ้านพี่น้องเฮานี่แหละก็ไปหาหน่อไม้มานำกัน
ออมเพิ่นสิออมผักแน่
เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาหน่อไม้มาแล้วก็สิมาแกงหน่อไม้ตอนสัง
สังฆทานตอนเพลมื้ออื่น
ตอนเพลบืนบ่แต่ตัวนี้ได้ซั่นมื้อนี้ได้ซั่น
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดอันมก
เฮ็ดหมกไว้
หน่อไม้
เฮ็ดหมกหน่อไม้นำเฮ็ดแกงนำเนาะ ก็มีหยังนี่มีหน่อไม้ หน่อไม้นี่ก็สิเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ปลูกแต่ว่าไปหาเอาเองโดยที่บ่ได้ซื้อพี่น้องนี่นี่บ่
แม่หน่อยไปป่า
แล้วก็สิ
ได้ซื้อ
สิมีแมงขนุนกิโล
อ่า แม่งไม่กินนู่นเนาะมีจิรอมีหยังโอ้ยครบทุกทุกอย่างหลายอันก็สิมี
รอ ทุกอย่าง
มีดอกแค่ปลาผมได้พี่น้อง
ออม
ดอกแก่ปลาลำกระพุก
นี่ดอกดอกมีดอกแค่ปลา นี่ นี่ก็เป็นล่ำล่ำยังก่อนล่ำกระปุก
ลำกระเอ้ยแม่น
ของมึงบ่
ล่ำกระปุกนี่พี่น้องเนาะ
สังฆทานปล่อยปลา
ไอ้ท่านปล่อยปลาเนาะแต่ว่าญาติโยมมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากมาปล่อยก็มาได้
ปล่อยปลา
ฮัลโหล
เนาะ
มา
พิกัดบ้านนาลามเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่พี่น้อง
มาโลด เสบียงอาหารก็เจ้าไปได้จาก
บอกโลดว่าวันเสาร์ตอนเพล
เออบ่ต้องห่อเขามามากินเขาอยู่พี่ก็ได้ก็พ่อมีกินเนาะพี่น้องเนาะ
ได้
ก็พ่อมีอยู่มีกิน
ตอนเพลมื้ออื่น
ตอนเพชรบืนเนาะ
แม่นสังฆทานตอนเพล
อ่า อ่าอ่าอยู่ที่นี่ก็เตรียมอาหารเนาะพี่น้องเนาะก็คือเตรียมมัน ก็อาหารก็สิมี
ได้ผู้บ้านทางได้
ปลาน้ำมีปลาปลาก็คือสิเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดต้มหยังหั่นล่ะ แล้วก็สิมีแกงหน่อไม้มีแมงกีนูนอาหารเขาจะอาหารปลาก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะ
ทุกอย่างนะเว้ย ของร่วมตัวนี้นั่นของร่วม
โดยโดย
ของแต่ละเฮือนน่ะก็ตั้งหาก
ตั้งตั้งหากแม่นบ่
เออ
โอ้ตัวนี้เป็นอาหารร่วม
เป็นอาหารร่วม
โดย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 
อืม
นี่ก็สิเป็นอาหารร่วมแล้วก็
อืม
แต่ละเฮือนก็ต้องมีผ้าขาวอีกแต่ละเฮือนอีก
ต้องมีผ้าเข่าอีก
เพื่อนเราช่องผ้า
นี่แหละพี่น้องก็ให้พี่น้องมาน้ำกันนะพี่น้องเด้อมา
มาโลดมาโลด
พี่ละมาปล่อยปูปล่อยปลาน้ำกัน
มากินแม่งขนุน
อยู่ทางนี้ เสียยังอีกในเช้าดานนี่
สีสีขัวมักพริก
โอ้ขอบอกพริกเตรียมไว้เนาะเตรียมลงไปสันเฮาก็ลงไปเบิ่งหมองสถานที่หมองที่ว่าสิปล่อยปลานะพี่น้อง
เตรียมไว้
อันมุเจ้านั้นจัดให้เขาเอาถ้วยเอากระโตกลงพร้อมแน่กันมีรถ
เนาะลงไปเบิ่งว่าทางไหนเบิ่งนั้น เนาะ โบ่มีรถไถแล้วเว้ย ซาเล้งรถไถก็ได้แล้วรถไถแล้วมันจะได้หลายแน่
โอ
ทีเดียวพ่อเลยโหล้ด
เฮ้ยสอนมาจะก้อนจังอันนั้น
อ่ะพี่น้องป้าเขาก็สิลงไปพุ่นละ ทางเบื้องนั้นนะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องฮอดหมองน้องเขาสิปล่อยปลานะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็เสร็จประลัมพิธีอยู่หม่องนี้นะพี่น้องเนาะหม่องนี้เป็นประลัมพิธี ปืออื่นนะพี่น้องเนาะก็สิเป็นมือมันมือปล่อยปลาโอ้ต้นยังได้คืองามแต่เดี๋ยวนี้ ดอกงามงามพี่น้องนี่จะเป็นดอกอีหยังนี่ นี่ดอกโอ้หล่นลงมาดอกแค่ปลากับโบแมนได้พี่น้องนี่ ที่มันต้นยังเลยนี่ นะพี่น้องเนาะอ่ะยาละ นี่ก็สิเป็นหมองน้องที่ปล่อยปลานะพี่น้องเนาะก็สิเป็นน้องร่วมก็คือน้องพ่อทานยื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นหม่องสถานที่ลงมาปล่อยปลา ก็สิเป็นในน้อง ร่วมเป็นน้องของพ่อทานยื่นเพิ่นได้มาเออ สร้างมาดุดไว้ให้พี่ให้น้อง ให้ไอ้ให้ประชาชนเนาะพี่น้องเนาะก็คือ พุทธบริษัทจำกัดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาดุดไว้ เฮ็ดหม่องแรงทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะมาปล่อยลงไว้นี่ เนาะพี่น้องเนาะไผอยากมาหากินก็หากินแต่ว่าช่วงนี้ต้องปล่อยที่แรกเพิ่นบ่ให้เพิ่นสิหยุดไว้ประมาณสามเดือน หลังจากหันไผอยากหาทำมาหากินอยากใส่เบ็ดใส่หม่องตึกแห ได้หมดพี่น้องอยู่บริเวณนี้น้องนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นหม่องลงมาปล่อยเนาะพี่น้องเนี่ยอยู่นี่ บืนเศร้าบืนพุ่นละพี่น้อง ก็สิเป็นมือพิธีมือมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นหม่อง ปล่อยปล่อยปลานี่แหละ ก็สิมีลูกปลามาเพิ่นกะ สามถุงร้อยบาทประมาณนี้แหละคือว่าสามถุงห้าสิบพันบ่ก็แล้วแต่ผู้ที่มีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ สิออกเท่าไรก็ได้ออกหลายก็ได้บุญหลายคือว่าแหละก็ได้หลายถุงปล่อยหลายๆตัว ปล่อยปลาปล่อยนกหนูปูปีกปล่อยปลานี่เพิ่นว่าไผเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตามที่พอยื่นพอทานยื่นเพิ่นว่า คันไผมักเจ็บไข้ได้ป่วย พี่น้องเนาะปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยหนูปล่อยปลาปล่อยปลานี่ก็คือจะหายป่วยหายพยาธิโรคาได้พี่น้อง ถ้าเป็นถ้าเป็นปล่อยปลานี่เพิ่นว่าแนวสั้นเนาะพี่น้องเนาะตามความเชื่อไผมันนะพี่น้องเด้ออันนี้อยู่ที่วิจารณญาณ ในการฟังนะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็มีคนลงมาเฮ็ดเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็จะหาหยังมาปู เอาเต็นท์มากางอยู่บริเวณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮา ได้พักได้เศร้า ปอยพี่กายนี่เพิ่นเฮ็ดมาเทื่อนึงแล้วพี่กายอุ้ยคนหลายเลยพี่น้อง คนจิตใจเลยให้ศรัทธาพอเมืองโสครเฮานี่ก็ ของเขตนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีจิตใจหลาย ทำบุญหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะลงมาทางเบื้องนี้ท่านนี่ก็สิเป็นเฮือนครัวอยู่ประมาณนี้เนาะ ของครัวหมองทำมาหากินแต่มื้อนี้มันคือมันคึมแท้พี่น้อง <laughs> ฝนมันสิบ่ตกบ่เนาะ นี่แหละ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ น้องนี่เป็นน้องเลิกเลยพี่น้องนี่น้องนี่เลิกหลายนี่บริเวณนี่สิเลิก นี่แหละคุณละ ก็เป็นน้องใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นรุดไว้อู้ยตะกี้พุ่นละ พี่น้องเนาะ อยู่ทางนี้ เขาลงมาก่อนหมู่เดี๋ยวจังหน่อยเขาจังขึ้นเมื่อเบิ่งว่า เตรียมความพร้อมอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะอยู่เท่าละทั้งบ้านเฮาพุ่นละ ถึงเมื่อทั้งบ้านเฮาพุ่น เตรียมความอยู่อาหารการกินถ้วยบวงเพราะว่ามื้อแลงนี่ พอทานยื่นเพิ่นสิลงมาคือเพิ่นสิลงมานอนอยู่พี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่พี่ล่ะเพิ่นสิลงมาเตรียมเครื่อง เพิ่นก็สิมีเครื่องเสียงเพิ่นนำลงมาเปิด ก็มีจักรปั่นไฟเนาะพี่น้องเนาะอยู่บริเวณนี้ พอทานยื่นเพิ่นก็ได้ ก็ มีเครื่องปั่นไฟมี เอ่อ บอนอยู่บอนนอนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิขนกันลงมา นี่แหละ น้องเสียนั่น ถ้าหากว่าปล่อยไปแล้วไผอยากมาทำมาหากินเพิ่นสิงดไว้ประมาณสามเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ปลาสีใหญ่ๆแน่ พี่น้องประชาชน อยากมาทำมาหากิน ใส่เบ็ดใส่หมองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ช็อตเด้อพี่น้องเด้อคันมีเครื่องช็อตเพิ่นจับเลยพี่น้องเอ้ย บ่ให้ใส่ตัวนั้นมันแหใหญ่นะบ่ให้ใส่เนาะพี่น้องเนาะแหใหญ่ตัวนั้น มีรถลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยเดี๋ยวเฮาจังว่ากัน อ่ะพี่น้องบัดนี้ก็ลงมา อาจารย์ก็พี่น้องชาวบ้านเฮาบ้านนาลามก็ลงมาเนาะพี่น้องเนาะ มาทำความสะอาดมาทำบ่ให้มันโหกมันเหือแหละพี่น้องเอ้ยก็จูด ขี้เหงื่อจูดทำมาปีเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็มีเฒ่ามีแก่ เฒ่าแก่เพิ่นก็ลงมาเนาะพี่น้องเนาะนำหน้าพาทางลงมาเนาะ แต่ว่างานนี้ก็นำหน้าพาทางก็โดยพระทานยื่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือเพิ่นเป็นอพสเขตนี้ เขตพระค้าไปขาวนะพี่น้องเนาะนี่แหละพากันลงมา ทำความสะอาดให้ พี่น้องเนาะกับบืนเด้อพี่น้องเด้อ บืนก็เป็นมือมันเนาะพี่น้องเนาะบืนก็ เป็นมือปล่อยปลาเป็นสังฆทานปล่อยปลานำนี่แหละเขตบ้านพระค้านาลามเฮานี่แหละ บ้านนาลามเนาะพี่น้องเนาะเขตพระค้าปล่อยขาวเนาะพี่น้องเนาะ เตรียม ครบลงมาพอกันเดี๋ยวกับมื้อแรงพระทานนี่คือว่าแหละคือจาว่าไปก่อนเพิ่นสิลงมานอนอยู่พี่ มาจำอยู่พี่เนาะพี่น้องเนาะ พระอยากออกยังเท่าไรกะพระอยากปล่อยปลากะสามสามสองร้อยบ่ตาอันเพิ่นให้มานั่น
อันไหน
ปลาอันนั้น
ลอยตัว
สามถุงน่ะร้อยบาทเนาะ
บ่เร็ว
อันนั้นไหนสองถุงร้อยถุงห้าสิบบาทบ่
ถุงหนึ่งอันถุงหนึ่งอันสี่สิบ
อ๋อถุงหนึ่งสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะคนถุงละสี่สิบสามถุงก็ร้อยเศร้า กะ เออเพิ่นเอามาแล้วก็มาทำบุญน้ำกันนะพี่น้องเนาะว่าเงินรายได้ก็สมทบทุนไปสร้างวัดคือเก่า เก็บไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็สร้างวัดว่าอารามเฮาให้มันเจริญ เดี๋ยวมาคบกันเลยพี่น้องทุกกูทุกคนอยู่ทางนี้ ก็อยู่ข้างมื้อนี้ อ่ะติดตามตอนต่อไปคือมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อเป็นมื้องานแต่ว่ามื้อนี้หันก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อน ให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะให้ฮู้ว่าเฮากำลังสิบืนสังฆทานป่าว่าซั่นเถาะ เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อน คลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอน เพราะว่าฟังลาวฟังไทยเรือผู้ที่อยู่กทมและผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำคลิปนี้ขอสรุปไว้ซ้ำนี้ไอ้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สุข สบายดี